ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมาน หวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พอฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา อันตรายโจรผู้ร้ายก็คอย จะคิดปล้นข้า กลัวขโมยจะรักควายไทยนา เพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน ใคร รำพึงคิดถึงคนเคยรำพัน สัญญาไว้มา ไม่ครอนแคลน
มันคือได้ยังไง
ปานชะน
ยังอีก
ี คิดถึง
ยังไม่ถามกูอีก
โอ้ยเป็นไรละตากอบเอ้ยมาร้องห่มร้องไห้เนี่ยฮะ เช้ามาเนี่ยตากอบร้องไห้อีกแล้ว มีอะไรบอกมาโอ้ยตา มีอะไรบอกลุง
ก็ผมโดนผู้หญิงตบอ่ะลุงไพ
ไปทำอะไรไม่ดีสิเขาถึงตบเอาอะ
โอ้ยใครทำอะไรไม่ดีแล้วถ้าพูดอย่างนี้ไม่ต้องมาพูดเลยดีกว่าเงียบไปเลย
เป็นอะไรเอาเล่ามาเล่ามา
ไม่ต้องคุยโอ้ยไม่เคยให้กำลังใจกันเลยมานั่งซ้ำเติมกันอีก
ยังไม่ให้เราคุย
บึมบึม
เฮ้ย
ร้องไห้ทำไมพี่ก๊อฟเป็นอะไร
พี่โดนผู้หญิงตบอ่ะน้องจูน
เอาไปทำอีท่าไหนล่ะ
หลายท่าเล่นอีกแล้ว
โอ้
ไม่ใช่
ใช่
ผู้หญิงมันตบพี่อ่ะคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
พี่อ่ะเห็นว่าร้านขายของชำหน้าปากซอยเนี่ยมันลดราคาไข่
อืม
เออ
มันขายไข่แล้วมันเขียนว่าลดราคาถูกมากพี่ก็เลยเดินเข้าไปพอเดินเข้าไปปุ๊บก็ไปเอาไข่มาเนี่ยจะซื้อไข่ไงมา
ค่ะ อ้าว
อืม
ทำกินกัน
อืม
พอเอาไข่ไปวางที่เคาน์เตอร์
เขาถามว่าใส่ถุงไหมใช่ไหม
เอาซะพี่ไปต่อไม่ได้เลยจูน <laughs> อันนี้ของพี่ฟังพี่เล่าก่อนพี่จะบอกเขาว่าพี่จะซื้อไข่แผงนี้
ค่ะ
เขาก็บอกว่าใส่ถุงไหม
ค่ะ
พี่ก็บอกว่าไม่ใส่พี่สดตลอดแม่งตบเข้านี่เลย
แบบนี้ลามก
ก็พี่ไปพูดจาสองแง่สองง่ามอย่างนั้นน่ะใครเขาก็คิด
ถึงว่าลามกไง
ไม่ต้องพูดเลยว่าสองแง่สองง่ามอะไรอะพี่จะบอกแค่ว่าพี่อะไม่เคยติดเงินใครพี่ซื้อสด
อืม
ทำไมต้องตบพี่เรื่องผู้หญิงใจร้าย
เอาน่ะพี่มันผ่านไปแล้วถือว่าพลาด
ไม่ต้องพูด
ไม่พูดแล้ว
แล้วเนี่ยพี่ซื้อไข่มาเนี่ยจะเอาไปทำอะไรอ่ะทำอะไรกินได้เนี่ย
ถามหนูแล้วหนูจะรู้ไหมไม่ถามลุงไพอ่ะ
ลุงไพแล้วไข่เนี่ยทำอะไรกินได้อ่ะ
เอาลุงไพ
ลุงไพ ทำอะไรกินกับไข่ได้แล้วบอกเลยสิ
ทำไมลุงไม่พูดกับ ทำไมลุงไม่พูดกับพี่ก๊อฟอ่ะ
มันไม่ให้พูด
โอ้โหทำงอนอีกตาไพไม่ต้องงอน ผมล้อเล่นผมเคารพตาไพนะผมเคารพมากๆเลย ไม่ต้องโกรธหลานขอโทษ ไข่เนี่ยเอาไปทำอะไรกินได้อ่ะ
โอ้โหตะก๊อฟเอ้ย
ครับ
เรื่องไข่นี่นะถามลุงไพเลย
แสดงว่าลุงเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เมียใช้ไปซื้อ
แฮ่กระจอกทำอะไรกินได้ไข่เนี่ย
เรื่องไข่นี่นะลุงจะบอกให้เรื่องไข่เนี่ยลุงทำได้หลายเมนู
อะไรบ้าง
ไข่เจียวอะ
ง่าย
จอก
ไข่
ไข่เจียวนี่ใครก็ทำได้มันแปลกตรงไหนกับครัวลุงไพเนี่ย
ไข่พะโล้
ก็เพิ่งจะทำกินไป
ไข่พะโล้ก็ทำกินไปน้องจุน ไข่เยี่ยวม้าไหม
โอ้ยลุงมันง่ายของง่ายๆทั้งนั้นอะ
หากินได้ตามร้านอาหารตามสั่ง
เอางั้นดีกว่า
อ่ะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น แปลกมากเลยอ่ะกระจอกไข่ตุ๋นเนี่ย
แต่ไข่ตุ๋นของลุงไพเนี่ย มันเป็นสูตรของลุงไพเอง
เป็นสูตรพิเศษ
ใช่
มันคือไข่ตุ๋นอะไรอ่ะ
ไข่ตุ๋นภูเขาไฟ
ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า
ความ
ความ
เมนูประจำวันนี้ก็คือไข่ตุ๋นภูเขาไฟสูตรลุงไพ
เย้
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยพบกับเรา 3คนในรายการครัว
ค่ะ
ครัวลูกทุ่งกับลุงไ
ลูกทุ่งกับลุงไพ
ไป
พ
ได้ทางช่อง V6 TV นะคะ
ถูกต้องช่องที่สร้างสรรค์รายการดีๆมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
สุดยอดแล้วก็รายการของเราครัวลูกทุ่งกับลุงไพ
ฮะ
ค่ะ
รายการที่จะนำเมนูอาหารที่ธรรมดา
ครับ
มารังสรรค์ให้เป็นเมนูที่สุดยอด
ใช่แล้วค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับผมครับ
ลุงไพ เมื่อต้นรายการลุงไพบอกว่าลุงไพจะทำเมนูอะไรนะครับ
ไข่ตุ๋นภูเขาไฟ
ค่ะ
สูตรลุงไพด้วย
ถูกต้องครับผม
ผมติดตั้งแต่เมื่อต้นรายการแล้วว่าไข่ตุ๋นภูเขาไฟเนี่ย
ครับผม
แล้วเป็นสูตรลุงไพด้วยเนี่ย
ใช่
ด้วยชื่อก็แปลกอยู่แล้ว
แปลกอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วมันต่างกับไข่ตุ๋นธรรมดาตรงไหน
ต่างกันตรงที่ว่ามันจะมีลาวาไหล
ฮะ
อืม
ภูเขาไฟขึ้นชื่อว่าภูเขาไฟมันก็ต้องมีลาวาไหล
ค่ะ
ภูเขาไฟ
ใช่ครับผมถ้าเป็นไข่ตุ๋นธรรมดาก็คือที่เรานึ่งกัน
ครับ ที่ผมเคยเห็นเนี่ยไข่ตุ๋นธรรมดาเนี่ยมันก็จะแบน
ใช่ไหม ครับ แบน
เรียบติดกับ
ใช่
นึ่งเสร็จแล้วตักช้อนกิน
แปลกหน่อยก็ใส่วุ้นเส้นใส่ปลาหมึก
ใช่ กุ้งกึ้งอะไรก็ไป
กุ้งอะไรลงไปแล้วไข่ตุ๋นภูเขาไฟนี่มันต่างตรงที่รูปลักษณ์มันเหรอ
ครับผม รูปลักษณ์สวยงาม
ค่ะ
ความอร่อยอะ
ความอร่อยโอ้โหลุงพายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความอร่อย
จริงเปล่า
โธ่
พูดอย่างนี้ผมเริ่มอยากรู้แล้ว
ครับผม
ว่าวัตถุดิบมันต่างกับไข่ตุ๋นธรรมดายังไง
สำคัญที่สุดเลยไข่ตุ๋น
ครับ
ก็มีไข่ไก่นะครับผมหมูสับ
ครับ
แป้งทอดกรอบหอมใหญ่
หอมใหญ่
ค่ะ
ครับผมซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
ครับ
พริกไทยป่น
พริกไทยป่นเพิ่มกลิ่นมันเพิ่ม
ค่ะ
เกลือป่น
เกลือด้วย
ค่ะ
รากผักชี
ครับ
ค่ะ
แล้วไอเมนูไอวัตถุดิบเหล่านี้
ค่ะ
มันจะมารังสรรค์ให้เป็นเมนูไข่ตุ๋นภูเขาไฟแบบไหนโชว์เลยได้ไหม
ได้ครับผม
แม่มาอยากดูวิธีแล้วมาเอาเลยดีกว่าลุง
ค่ะ
ได้
ไพ ขั้นตอนแรกครับ
ครับตอกไข่ครับผม
โอ้สุดยอดตอกไข่
ค่ะ
นี่ครับ
เลยนี่
อันนี้เราจะทำกี่ถ้วยคะ
ตอกไข่
ครับ2ถ้วยครับผม
ทำ2 ถ้วย
อ๋อเราใส่ไข่ประมาณกี่ฟองคะลุง
ก็ประมาณ6ฟอง
6 ฟอง
โอ้ค่ะ
อ๋อถ้วยละ3
ครับผม
ฟองแต่ว่าทำรวมกันไปเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใช่
ตี เคล็ดลับการตีไข่ยังไงนะฮะ
<laughs> ต้องใส่ไข่ด้วยครับ
เดี๋ยวครับ
นะแบบนี้
คนละอันค่ะลุง
โอ้โหดูละเอียด
ค่ะ
นี่ครับผม
อ๋อนี่ก็คือการปรุง
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใส่เกลือ
เกลือป่น
กี่ช้อนชาคะ
ครับ
พริกป่นพริกไทยป่น
ค่ะ
ครับผม
อย่างละครึ่งช้อนชา
อย่างละครึ่งของชา
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ก็ประมาณนี้
ค่ะ
2
ครับผม
ครับ
ตี
โอ้
ตีนี่ต้องใช้เวลานานไหมคะ
ก็เกือบ
จนกว่ามันจะเข้าที่ใช่ไหมฮะอ๋อ
กลัวความจะเข้าที่ครับถ้าจะตีให้ดีที่สุดเกือบอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะถ้าตีขนาดนั้นมันกลายเป็นน้ำแล้วครับ อันนี้คืออะไรฮะ
<laughs> น้ำสต๊อกครับผม
ค่ะ
เราใส่เพื่ออะไรอะครับ
ใส่เพื่อให้มันเจือจาง
ค่ะ
อ๋อให้มันเจือจาง
ครับ
ประมาณกี่กระบวยคะ
2กระบวยครับผม
ค่ะ
สองกระบวยสองกระบวย
2 กระบวย2กระบวยนี่โอเคสวยงาม
ครับ
ค่ะ
นี่ ไข่ก็เริ่มเปลี่ยนสีพัก
เสร็จแล้วพักไว้
ค่ะ
ไว้
พักไว้
กี่ปีฮะ
เสร็จแล้วเรานี่หมูบด
ค่ะ
สับครับ
ทำไมเราต้องเอาไปสับอีกคะ
เพื่อความละเอียด
อ๋อให้มันละเอียดขึ้น
อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม มันจะสะเทือนนิดนึงนะครับคุณก๊อฟ
ครับไม่เป็นไรฮะ
ค่ะ
ครับผม
โอ้
เป็นไรคะพี่ก๊อฟ
ผมสั่นตามเขียง โอ้สุดยอดครับ
สามารถจะทำให้ละเอียดขนาดไหนก็ได้หรือ
ค่ะ
ครับ
จะทำให้นุ่มเนียนขนาดไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ
แต่บางทีสุภาพสตรีเนาะ
ครับ
ค่ะ
บางทีจะมีหมูบดก็สับให้มันละเอียดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
ยิ่งละเอียดเท่าไหร่มันก็ยิ่งละมุนลิ้นเท่านั้น
ยิ่งละมุนลิ้นเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
หมูสับนี่เขาใช้ เนื้อส่วนไหนของหมูครับ
เป็น ติดมันหน่อยครับ
อ๋อติดมันหน่อยมันจะได้
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ
แบบว่ากรุบกรุบ
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
กรุบกรุบมันๆใช่ไหมครับ
ฮะ
และนี่คือ
แครอท
แครอท
ค่ะ
ครับผม
เราใส่เข้าไปด้วยเหรอครับ
ใส่ลงไปด้วยเพิ่มสีสัน
โอ้เพิ่มสีสันให้หมู
ใช่ครับแล้วก็มันก็ต้องมีผักเพิ่มด้วยหมูเฉยๆมันก็อาจจะทำให้แข็งไป
อ๋อ ครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จะตัวเป็นตัวแซมที่ไม่ทำให้มันแข็งมากเกินใช่ไหมฮะ
ตัวแซมทำให้ไม่ให้แข็งมากเกินไป
ค่ะ
อ๋อ
มันก็จะละมุนลิ้น
ทุกอย่างมีเหตุผลหมดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกลือ
ครับผม ใช่
ที่ใส่เพื่อให้หมูจับตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ให้ไข่จับตัว
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
หอมใหญ่
หอมใหญ่ด้วย
ครับผม
ถ้าไม่กินหอมใส่อย่างอื่นได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อะไรได้บ้าง
ก็จะเป็นพวกคะน้าซอยต้นหอมหรือว่าจะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ
ถั่วฝักยาวก็ได้
ครับ
ค่ะ
โอ้ผมอยากกินไข่ตุ๋นคะน้าจริงๆเลย
เนี่ยมัน
แล้วอย่างมะเขือเทศใส่ได้ไหมคะลุง
มะเขือเทศก็โอเค
ครับ
ค่ะ
มะเขือเทศก็โอเค
มะเขือเปราะใส่ได้ไหมฮะ
มะเขือเปราะก็มันไม่ได้ครับผมไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
อันนี้เราปรุงรสอีกเหรอคะ
ก็จะเป็น
อ๋อนี่ปรุงรสหมูด้วย
ปรุงรสหมูด้วยครับ
โอ้โหนี่กรรมวิธีซับซ้อนจริง
เกลือ
ค่ะ
ครับผม
ใส่เกลือ
พริกไทย
ครับ
ค่ะ
ผมถามอย่างนี้ครับลุงไพ
ครับผม
ลุงไพปรุงทั้งไข่ปรุงทั้งหมูแต่ว่า คนที่บ้านผมเวลาเขาทำเขาปรุงแต่ตัวไข่แล้วหมูเขาก็ใส่ลงไปธรรมดา
ค่ะ
มันต่างกันยังไงครับ
โอ้โหนี่สำคัญเลยนะครับคุณก๊อ
ครับ
โอ
ฟนี่
้
อุ้ย
แป้งทอดกรอบ
อันนี้
แป้งใส่ลงไปในหมู
ใช่ครับผม
ค่ะ
เพื่อ
แป้งเนี่ยมันมีสารชนิดหนึ่ง
ครับ
แป้งทอดกรอบ
ที่ทำให้
ทำให้หมูนุ่ม
ค่ะ
อ๋อหมูมันจะนุ่มขึ้น
หมูนุ่มขึ้น
ครับ ก็คือเวลาเขาทำหมูบะช่อหมูที่ใส่ในโจ๊กเขาก็จะใส่แป้งนี้
ใส่
ค่ะ
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆแล้วใส่ลงไปในโจ๊กใช่ไหมครับ
แป้ง ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อ
ใช่ บางทีเนี่ยพวกทำลูกชิ้นเนี่ยเขาก็ใส่แป้ง
อ๋อพวกลูกชิ้นพวกอะไร
ค่ะ
เวลาบด
ครับ
ผสมผสานของทำลูกชิ้นมันก็จะมีน้ำแข็งด้วยนะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ใส่น้ำแข็งลงไป
น้องจูนเคยกินหมูที่กินแล้วรู้สึกกระด้างไหมหมูก้อนหมูสับที่รู้สึกกระด้างไหม
ก็มีนะคะ
แสดงว่าอันนั้นไม่ได้ใส่แป้งทอดกรอบใช่ไหม
ไม่ได้ใส่แป้งใช่ครับผม
ค่ะ
อ๋อนี่เราก็รู้กรรมวิธีเพิ่มขึ้นเลย
เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เรารู้
เล็กๆน้อยๆ ครับ
อันนี้เสร็จเรียบร้อย
อ่ะแล้วยังไงต่อครับ
เราก็จะมาใส่ถ้วย
เราใช้ภาชนะที่เป็นสแตนเลส
ใช่
ค่ะ
อย่างดี
ครับผม นี่
นะครับ
ใส่ลงไป
ค่ะ
โอ้ปกติผมเห็นเขาใส่ไข่ก่อนอันนี้ลุงไพใส่หมู
ใช่
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ
เคล็ดลับผมไง
อ๋อเป็นเคล็ดลับ
ใช่
บี้มันทำไมฮะ
ครับ เพื่อให้ทำเป็นถ้วยชั้นที่สอง
ให้
ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นถ้วยที่ห่อ
ใช่ไข่ตุ๋นน่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
นี่จะเป็นอย่างงี้
ทำเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ครับผม
ก็คือบี้หมูให้เป็นไปตามรูปถ้วยเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปลำรูปถ้วยเลยเราอยากได้รูปถ้วยทรงอะไร
อ๋อ ครับ
ถ้าเราจะอยากได้รูปถ้วยทรงหัวใจ
ครับ ครับ
เราก็เอาถ้วยทรงหัวใจทำ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ครับผม
อ๋อนี่ก็จะกลายเป็นถ้วย
ใช่นี่
อ๋อตัวนี้มันก็จะเป็นตัวบังคับไข่เหรอ
ใช่ครับผมให้เป็นทรง
ให้มันเป็นทรงใช่ไหมครับอ๋อนี่ก็คือที่มาของไข่ตุ๋นภูเขาไฟนั่นเอง
ครับครับมันเป็นถ้วยซ้อนถ้วย
อยากเห็นจริงๆว่ามันจะเป็นยังไง ครับอ๋อ
ก็จะดูแนวแนวอย่างนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ไม่ต้องหนามากใช่ไหมครับลุงไพไม่ต้องหนามากนี่
ใช่ครับบางๆ บางๆครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองสุดยอด มีแครอทแซมด้วยน้องจูนดู
ใช่สีสัน
ค่ะ
ครับ
ไงครับสีสัน
อันนี้รสชาติจะออกมาเป็นไงคะเค็มๆหรือเปล่าคะ
ใช่ไหมฮะ
โอ้โหเดี๋ยวน้องจูนจะรู้เลยว่าอะไร
อันนี้คือภาชนะที่สอง
ใช่ครับผม
เป็นเหมือนแม่พิมพ์เหมือนแม่พิมพ์ที่จะสร้างเมนูไข่ตุ๋นภูเขาไฟขึ้นมาแต่ยังไม่เห็นภาพตอนนี้ยังไม่เห็นภาพผมบอกได้เลยว่าผมอยากเห็นจริงๆครับว่ามันจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับผม มันก็จะทำให้สวยงามขนาดนี้
สวยงามแบบนี้นี่มันก็จะเป็นไข่เป็นหมูที่ตามภาชนะเลยเห็นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เป็นเหมือนถ้วยอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วยังไงต่อครับเอาเลยยังไงต่อ
ใช่ครับใช่ครับ ไข่ที่เราทำนี่นะ
อ่ะ
ค่ะ
เราเอาไข่มา
ที่เราตีเสร็จแล้ว
ตี
กรองครับ
อ๋อ
โอ้ต้องกรองด้วยเหรอคะ
กองเพื่อ
กรองเพื่อให้ความละเอียดของไข่ดีขึ้น
อ๋อก็คือคัดฟองมันออก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าสมมติใส่ลงไปมีฟองปุ๊บมันเกิดช่องว่าง
ถูกต้องครับ
ในไข่
ถูกต้องครับ
ตุ๋นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่
อ๋อดูครับพิถีพิถันจริง
คือต้องใส่ใจ
ๆต้องทุกรายละเอียดเลยนะฮะ
ทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน
ครับ ทุกรายละเอียดเลย
เห็นไหมถ้าเราไม่กรองก็จะเป็นลักษณะนี้
อ๋อแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นดีๆนะครับไข่ที่อยู่ข้างล่างที่ผ่านตัวกรองไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ข้นเลยเห็นไหม
ค่ะ
คนเลย
มันจะดูต่างเลย
ครับผม
นี่สุดยอด
มันก็จะมันก็เขาเรียกว่าความนุ่มของมันจะไม่มีฟองเวลาเรานึ่ง
จะไม่มีฟองอ
ค่ะ
ความละเอียดอ่อน
๋อ
ฟองอากาศมันจะน้อย
ครับ
ค่ะ
อีกชั้นหนึ่ง
ใช่
ต่อไปอีกชิ้นนึงครับ
แค่ขั้นตอนทำก็น่ากินแล้วค่ะ
ครับ
ต้องใส่ใจกับมันนะ
ครับ
อยากจะเห็นตอน
แค่วิธีการทำและใส่ใจมันก็โอเค
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านผู้ชมสามารถทำได้ ถ้าเครื่องกรองง่ายๆ
ง่ายๆ ที่บ้านเลย
ที่บ้านเลยอยากทานอะไร
วัตถุดิบนี้ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลย
ค่ะ
ตามตลาดทั่วไปครับเครื่องปรุงก็อย่างนี้แหละ
ใช่ไหมครับ อย่างนี้เลย
ครับผม
ครับผมเคล็ดลับง่าย
นี่เห็นไหมพอเสร็จแล้ว
เออเข้ากันแล้ว
ๆขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
เอาไปนึ่งครับผม
เอาไปนึ่ง
ค่ะ
เอาไปนึ่งเลย
ในซึ้งที่มีความร้อนกำลังเดือดเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
โอ้
เป็นไรคะ
ซึ้ง
คนละซึ้งพี่ก๊อฟ
เอาเหรอคนละซึ้งนั้นเหรอ แล้วก็ปิดฝาเราใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
8 นาทีโดยประมาณ
8 นาทีโดยประมาณนะครับ
ลุงไพเขาเป็นอะไรกับเลข8ป่ะคะพี่ก๊อฟ
เขาเป็นคนที่ละเอียดเรื่องของตัวเลขมากครับ
เราเป็นคนจีนไงคนจีนชอบเลข8
แล้ว
ทำเหรอฮะ
ลุงไพคะ
ครับผม
แล้วชีสนี่เราเอามาทำอะไรคะ
เอามาทำอะไร
นี่แหละตัวลาวา
อื
ตัวอ๋อเหรอ
ม
นี่แหละครับ
แล้วทำตอนไหนอะครับ
เดี๋ยวสักพัก
ค่ะ
สักพัก
พอไข่ได้เวลาปุ๊บ
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าลาวามันเป็นยังไงโอ้
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ถูกต้องครับผม
โอเคสุดยอดครับ8
ได้
ปีผ่านไป
8 นาที
ค่ะ
8 นาทีผ่านไปเป็นยังไงบ้าง
ครับผม อ้าวนี่เลยอยากรู้8 นาทีผ่านไป
โอ้โห
พามพา
โอ้
โอ้
ย หืมสวยแบบน่ากินมากเลยค่ะ
สุดยอด อุ้ยดูฟูเลยอะ
ใช่ ครับผม
เริ่มรู้สึกถึงความเป็นภูเขาไฟแล้ว
นี่
แต่มันก็ยังดูเป็นไข่ตุ๋นที่เรียบๆเหมือนกับ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ด้วยเหรอ
ใช่ครับผม
อืม
นี่
มันต่างยังไงครับแล้ววิธีการมันจะเป็นยังไงฮะ
ครอบลงไปในนี้
ค่ะ
ครอบ
ทึบ
อ๋อ
โอ้
ครอบคว่ำไข่เลยครับ
คว่ำไข่เลยทึบ
คว่ำไข่เลยครับ
ใช่ครับผม
โอ้
หุยลุง
เฮ้ย
เฮ้ย
มีหมูบังหน้าอยู่อะ
หุย
<laughs>
แจ๋วอะ
นี่นะครับนี่
อันนี้หนูขอจัดจานนะคะ
สำคัญนะครับยัง
ได้ไหม
อ้าวนี่
ครับ
อันนี้ใส่นี้ก่อนนะคะ
คืออะไรครับ ชีส
ชีสครับผมชีสครับผมนี่แหละลาวาของผมเลยแหละครับ
ใส่เพื่อ
อืม
ผมนี่
เหรอครับ
ดู
เฮ้ยคุณผู้ชมดูคุณผู้ชมดูนี่
แค่เราสั่นมันก็จะเด้งดึงเด้งดึง
เหมือนพุดดิ้งเลยอะ
ใช
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไห่มเห็นไหม แจ๋วอะ
อันนี้เราใส่บนไหนอะคะ ใส่บนจานหรือใส่บน
เรา เอาชีสมาใส่ตรงไหนครับ
นี่ครับคุณกรอบ
โปะ
และน้องจูน
อ๋อใส่บนหมูเลยเห
อ๋อ
นี่ครับผมนี่คือลาวาของลุงไพ
รอคะ อันนี้
ครับ
แล้วมันทำไงต่อคะ
เดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ยังไม่อยากบอกว่างั้นเถอะอ๋อ
ยังไม่อยากบอก ทุกอย่างเป็นของลับ
ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ฮะ อะไรของลับคะ
เป็นความลับ
ความลับ
<laughs>
ครับผม
อ๋อนี่มาวางบนนี้ นี่ก็กินได้เลยป่ะครับ
ค่ะ
ยังครับผมยัง
ยังอีกเหรอ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดกรรมวิธีแต่
ครับผม ยังนาที
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะผมบอกได้เลยว่าแปลก
ไม่ได้ยากอะไรครับ
มีหมูบังไข่อยู่
ค่ะ
ปกติเราจะเคยกินแต่ไข่ตุ๋นที่มีหมูอยู่ข้างในไข่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ไข่อยู่ในหมู
ค่ะ
ลุงจะเอาไปใส่ซึ้งนึ่ง
ค่ะ
เฮ้ย ใส่เพื่อ
อีก1 นาที
ครับ1 นาทีเท่านั้น
ครับผม
ใส่ซึ้งนึ่งเข้าไปเพื่ออะไรครับ
ให้ชีสมัน
ละลายตัว
ละลายมันจะได้เป็นเหมือน
อ๋อพอชีสเนี่ยโดนความร้อนปุ๊บเนี่ยมันจะละลายตัวแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
ซึมเข้าไปในเนื้อหมูและไข่
ถูกต้องครับใช่ครับผม
อ๋อนี่ก็คือที่มานั่นเองเดี๋ยวอยากจะเห็นภาพจริงๆเลย
นี่เอ้ย ครับผม
1 นาทีผ่านไป
ค่ะ
เรามาดูกันดิโอ้โห
พามพาม้
โอ
ปุดปุดเป็นลาวาจริงด้วยอ่ะ
<laughs>
คุณผู้ชมครับตอนนี้
อันนี้
หน้าชีสที่วางอยู่บนหน้าไข่ปุดปุดจริงๆนะนี่ปุดปุดที่ผมได้ยินเสียงนี่ปุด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 นะเนี่ย
ค่ะ
ครับผม
เป็นลาวาเลยระวังร้อนนะฮะลุงไพ
จัดจานเลยถ้าน้องจูนอยากจะจัดจานสวยงาม
จัดลองจัดจานดูโหนี่เป็นลาวาจริงด้วย
เนี่ย
แล้วผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวตักขึ้นมาเนี่ยยืด
นี่เลย
โอ้
สำคัญที่สุด
เมนูสำหรับคุณหนูๆได้เลยนะฮะ
ผักออร์แกนิก
อ่า
Happy Meal Happy Meal
ผักนี่สามารถทานได้กับไข่ได้
โอ้ยโรยแบบนี้ด้วย
นี่
สีสันสดใสเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ครับ
น้องจูนใส่ผักด้วย
สวย ครับ
คือคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถทำได้อย่างเงี้ย
ทำเองง่ายๆได้ที่บ้านเลย
ดูหน้าตาให้มันดูสวยงาม
ไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีการพิถีพิถันนิดนึงในแต่ละเมนูใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ผักสดสะอาด
นี่ คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับถ้าดูไม่ทันเนี่ยเราจะขึ้นสูตรในรายการ
ค่ะ
ขึ้นสูตรแล้วก็ขึ้นวัตถุดิบให้เห็นเลยนะครับว่าเราใช้อะไรบ้าง
ใช่
ทีนี้วิธีการทำกรรมวิธีต่างๆคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาในรายการเราไม่เหมือนรายการทีวีนะเพราะมันเป็นรายการที่ออนอยู่ในเพจ
ค่ะ ค่ะ
Facebook และ YouTube Official ของ V6 TV นะแล้วยังไงต่อนี่เรากินได้เลยไหมครับ
ให้ลุงไพหั่นแล้ว
เพื่อความสวยงามเราจะต้อง
ค่ะ
ผ่
ต้องผ่า
งั้น
าเพื่อให้ดู
แต่ผมให้คุณผู้ชมดูก่อนนี่ครับไข่ตุ๋นภูเขาไฟสูตรลุงไพเห็นไหมฮะ
ครับผม นี่ฮะ
สุดยอด กลิ่นนี่หอมเลยผมบอกเลยว่ากลิ่นหอม โอ้หอมจริงหอมจริงแล้วก็มีชีสด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับผม
โชว์สิว่ามันภูเขาไฟยังไง
เวลาเราจะทาน
ครับ
ค่ะ
อารมณ์เหมือนแบบ
กิน
อย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนกินเค้กเหมือนกิน
อืม
เหมือน
โอ้
เค้ก
เค้ก
ชีสเยอะมากเลยค่ะพี่ก๊อฟลองสังเกต
เหมือน โอ้ ดูดิ
เป็นไง
โอ้โห
โอ้คุณผู้ชม
เหมือนพุดดิ้งเลยค่ะมันเด้งดึงเด้งดึง
เห็นกันจะๆครับว่าด้านนอกเป็นหมูด้านในเป็นไข่แล้วก็มี
ใช่
ค่ะ
ชีสโปะด้วย
ครับ
สุดยอด และนี่ก็คือเมนูประจำวันนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
ไข่ตุ๋นภูเขาไฟสูตรลุงไพ
เฮ้ย
แท้แด และนี่ก็คือเมนูประจำวันนี้ครับไข่ตุ๋นภูเขาไฟสูตรลุงไพ
ลุงไพ
สุดยอดคุณผู้ชมที่เราเห็นวิธีการทำเห็น
นี่นะครับผม
ค่ะ
วิธีการปรุงรสทั้งหมดของลุงไพและนี่ก็คือเมนูที่เรามารังสรรค์ในวันนี้
ค่ะ
หอมกรุ่นอยู่
แต่รสชาติจะเป็นยังไง
ครับ
อย่ารอช้าเลยดีกว่า
ค่ะ
ชิมกันเลยนะครับ
ผมขอลองเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
เฮ้ย
ยาย
อันดับแรกต้องกินยังไงมันต้องกินยังไงคุณลุงไพสอนหน่อย
ใจเย็นค่ะ
เทคนิคการกินก็
ค่ะ
ครับ
คือแล้วก็มีช้อนมีส้อมแต่เราจะให้ดีก็เอามันชิ้นใหญ่ไปก็
ค่ะ
เฉือนซะหน่อย
อ๋อ พี่ตัดให้น้องจูนพี่ตัดให้น้อง
ค่ะ
เฉือนนะ
จูนน้องจูนลองก่อน
คล้ายๆอารมณ์ประมาณ
โอ้โหดูดิกดลงไป
เฉือนเค้กอ่ะ
บึบบึบบึบเลย
นะ
นี่ คุณผู้ชม
ครับ
ดูครับ เหมือนพุดดิ้ง
ค่ะ
น้องจูลองน้องจูลอง
ขอบคุณค่ะ
ลองก่อนลองก่อน
นี่ครับ
เป็นไง ลองโอ้โหข้างในนุ่ม
ข้างในนุ่มมากเลยค่ะ
ละมุน
นุ่มมากเลยแล้วมันหมู
นุ่มมาก
ผมลองดีกว่า
มันก็
ไม่รอฟังละ
หายใจหมดเลย
ใจหาย
ใจหายค่ะลุง
นี่ครับคุณผู้ชม ลอง
รสชาติมันก็ ละมุนลิ้นค่ะหมูนิ่มมากเลยค่ะ
มันให้ความรู้สึก มาทำอะไร
อยากกินอ่ะเห็นเขากินก็อยากกินมากเลย
คุณผู้ชมมันให้ความรู้สึก เหมือนไม่ได้กินไข่ตุ๋นแต่จริงมันเป็นไข่ตุ๋น
ครับ
มันมีรสชาติกลมกล่อมของหมู
ครับผม
นุ่มละมุนของไข่
ไข่
แล้วก็มีชีสปนเข้าไปค่ะ
มันมีกลิ่นชีสด้วยอ่ะโหอร่อยว่ะเหมาะสำหรับเมนูเด็กน้องๆหนูๆที่บ้านเลย
ยามเช้าใช่
มันอร่อยจริงๆอ่ะคุณผู้ชมดูดิ
โอ้โห จูนายกินไหมเนี่ย หาให้อีก
นุ่ม กลิ่นชีสขึ้นจมูกเลยอ่ะ
นี่เอาจัดเลย
คิดว่าวาซาบิ
นี่จัดเลยนี่
อาหารเช้าเลย
อาหารเช้าน้องๆหนูๆไปโรงเรียนได้
หยุดไม่ได้ต้องกินต่อนี่แก้เลี่ยน
นี่ผักเผือกนี่ทานได้หมด ใช่ไหม
เด็ด
คือทานได้หมดทั้งนี้เลยยกเว้นจานอย่างเดียวทานไม่ได้
พี่ก๊อฟหิวป่ะคะเนี่ย
มันอร่อยมันหยุดไม่ได้อ่ะ คุณผู้ชมกำลังอิจฉาเรา
ครับผม
ปิดรายการดีกว่าไหม
ค่ะ
เวลาหมดเวลา
ค่ะ
พบกับพวกเรา3คนได้ในรายการครัวลูกทุ่งกับลุงไพ
ครับผม
ได้ที่ V6 TV นะคะ
V6 TV เลยแล้วคุณดูย้อนหลังได้เลยคุณผู้ชมดูสดๆตอนนี้คอมเมนต์ได้เลยคุณผู้ชมอยากที่จะให้ลุงไพรังสรรค์เมนูเด็ดๆแบบนี้เมนูอะไรพูดมาเลยทำได้จะทำให้ดู
ใช่
คุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่าลุงไพไม่ใช่พ่อครัวธรรมดาครับเขาเป็นพ่อครัวที่เอาเมนูธรรมดามารังสรรค์ให้เป็นเมนูพิเศษอย่างเช่นวันนี้ครับไข่ตุ๋นสูตรลุงไพผมก็เลยจะขออนุญาตบรรจุเมนูนี้เข้าเป็นเมนูที่5ของครัวลูกทุ่งกับลุงไพ เวลาหมดเวลาแล้ว
ครับผม
แต่ธรรมดาครับเราต้องก่อนลาไปเรามีอะไร
คำคมครับผม
วันนี้ผมเสนอเองครับ คำคมวันนี้ขอเสนอคำว่าชีวิตดีๆไม่มีอะไรง่าย
ครับ
แต่ชีวิตง่ายๆก็ไม่ได้มีอะไรดี
ครับ
แต่ถ้าหนูเป็นแฟนพี่
ทำไมคะ
ชีวิตหนูจะดีและโคตรง่ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กินกันทั้งหมดลุงไพจบ
ไม่ต้องแล้วอร่อยมากเลย
โอ้ยกินมะเขือเทศก็ได้ไหม ตบทำไมอ่ะโดนตบทำไม
เมนูประจำวันนี้ก็คือไข่ตุ๋นภูเขาไฟสูตรลุงไพคนส้นตีน
วันนี้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนู
ครับไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ภูเขาไฟ
ค่ะ